ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำซากมานานหลายปีแต่ระยะหลังๆมานี้ด้วยขนาดสังคมที่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทั่วทุกภาคของประเทศเมื่อป่าลดคนเพิ่มรวมถึงสภาวะอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็วส่งผลให้วันนี้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่กินอาณาบริเวณไปกว่าครึ่งของประเทศแล้ว ดร.สมิทธ ธรรมสโรชประธานกรรมการมูลนิธิเตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวถึงเรื่องนานาภัยพิบัติในประเทศไทยว่าจากประสบการณ์ที่ดูแลศูนย์เตือนภัยพิบัติมานั้นยืนยันว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไทยพร้อมแต่ขาดการบูรณาการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เชื่อมต่อถึงกันและเจ้าหน้าที่ยังขาดความรู้ความสามารถในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆโดยดร.สมิทได้กล่าวถึงอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ว่าเป็นสิ่งที่เตือนล่วงหน้าได้ แล้วไฉนคนในพื้นที่หลายส่วนถึงรับมือไม่ทันหรือเพราะเราขาดการบูรณาการกันจริงๆซึ่งอาจถึงเวลาแล้วเช่นกันที่ประเทศไทยต้องหันมาให้ความสนใจกับภัยพิบัติต่างๆที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเพราะโลกยุคปัจจุบันอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอขณะที่สิ่งหนึ่งที่ดร.สมิทเตือนย้ำไว้คือช่วงเวลาของฤดูกาลที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรซึ่งที่เห็นได้ชัดเจนขณะนี้คือระยะเวลาของฤดูร้อนอาจขยายตัวออกไปยาวนานกว่าที่เคยเป็นหากรัฐไม่บูรณาการปัญหาเรื่องภัยพิบัติอาจส่งผลกระทบต่อปัญหาการจัดการน้ำภาคการเกษตรและท้ายที่สุดคือจะส่งผลต่อภาคเศรษฐกิจโดยรวม ขณะที่ปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวก็กลับกลายมาเป็นภาพติดตาคนไทยจากเหตุการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมาทำให้การตื่นตัวต่อแผ่นดินไหวในประเทศไทยขยับมากอย่างเห็นได้ชัดซ้ำทับซ้ำไปอีกครั้งเมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าขนาด หกจุดเจ็ด ริกเตอร์ที่ใกล้ประเทศไทยมากจนคนกรุงเทพมหานครรู้สึกได้และเริ่มเป็นกังวลกับความปลอดภัยมากขึ้นทุกที ถึงครานี้รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ประกาศจะยุบสภารมรออาจต้องขยับตัวสร้างผลงานทิ้งทวนกันอีกครั้ง เก้าโมงเช้าวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อถกปัญหานี้อย่างเป็นระบบคงต้องติดตามกันต่อไปว่าบูรณาการจะเกิดได้จริงหรือไม่และโปรดอย่าลืมว่าญี่ปุ่นล้ำหน้าบ้านเราหลายคุ้มยังแทบเอาตัวไม่รอดทางที่ดีควรเร่งหาทางรับมือภัยพิบัติที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกทีดีกว่าไหม